สวัสดีครับพบกับผม fenrirwolfen กับ Silent Hill Homecoming กันอีกแล้วนะครับ หลังจากที่เราได้ เปิดประตูดู 3 ห้องแล้ว เราก็จะทำการดูต่อไปอีกว่าห้องที่ 4 นั้นจะมีอะไรนะครับ และ ไม่มีอะไรน่ากลัว ไม่มีอะไรน่ากลัวเลย แม้แต่นิดเดียวเนอะ <laughs> นะครับท่านผู้ชม กรุณาอยู่ด้วยกันกับผมต่อไปนะครับ อย่าเพิ่งหนีไปไหนนะ นะเจ๊ โอเค ที่แน่ๆคือเรามีเซตปริศนาหน้ากากมีด ตุ๊กตา และ เหรียญตานะครับ เราจะทำการลงไปเช็คกันข้างใต้ว่าเราจะเจอปริศนาใดๆอื่นๆอีกบ้าง และเราจะเจอ monster ตัวไหนเพิ่มเติมอีก นะ นะ อย่าฆ่ากู โอเคป่ะ อย่าฆ่ากู สวัสดีพัดลม นายเป็นยังไงบ้าง สบายดีไหม ฉันสบายดี ฉันยังคง No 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 ไม่มีน้ำมึงยังจะออกมาได้เนอะ สัตว์สัตว์สัตว์เพลงเปลี่ยน เพลงเปลี่ยน เพลงเปลี่ยน มันควรมีตัวเดียวนะ มันควรมีตัวเดียว มันควรมีตัวเดียว ทางนี้เข้าไปได้ไหม ไม่ได้ เพราะฉะนั้นกูก็จะข้ามไป และมันจะต้องออกมาอีกแน่เบย Come on Come on you piece of shit สวัสดีคุณพัดลม ผมทักทายจากข้างหลังคุณ ผมเห็นก้นคุณ ข้ามไปสิ ออกมาเด้ มา กูมีคีย์เบลด กูไม่กลัวหรอก เดี๋ยวกูจะเอาคีย์เบลดเจาะใจมึง นี่แหละ โอ้ my god ฮะ เสียงอะไรอีกแล้ววะ There is a special spot for each knife on the board. Shit. This is not what I like. มีตำแหน่งให้วางมีดอยู่ด้วยกันทั้งหมด 3 จุด เอ้ย 2 จุด 3 จุด และ เรามีมีดอยู่ด้วยกันทั้งหมด 2 อัน เอา The Cleaver ใส่ไปก่อน เอา butcher knife วางลงไป ขาดอะไรวะ หมดแล้วนะ อ๋อ นั่นไง There are blood stains all over the blade. Boogeyman knife. สวัสดี ทำไมกูเลื่อนลงมาไม่ได้อะ This item cannot be used here. อุ้ย ตกใจ เสียบ เฮ้ย ไฟติดแล้ว โอ้ my god เอาคืนมึงหน่อย โอเคนะครับ ปริศนามีดเราก็แก้กันไปได้แล้ว เมทัลเรามีแค่2 แสดงว่าเราพลาดอะไรไปบางอย่าง แถวนี้ หรือเปล่า เราอาจจะต้องไปหมุนนาฬิกาเพื่อให้ได้เมทัลอันสุดท้ายมานะครับ ซึ่ง กูว่ากูคงต้องได้เลิกเปิดไกด์เพื่ออ่านดูว่านาฬิกามันต้องการกี่โมงแล้วแหละ ลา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 บ้านนี้ไม่น่ากลัวเลย บ้านกู มึงมานอนบ้านกูก็ได้นะ alex กล่าว ไม่น่ากลัวเลย แม้แต่นิดเดียว ไอ้สัส To escape to the future you must know the past. กูไม่ได้ศึกษาประวัติบ้านนี้ไว้เลยอ่ะ ขอบคุณ แล้วจะให้กูทำอย่างไร นอกจากเปิดประตูไปมา ระหว่างที่เรารอคัตซีนเราก็ทำการเลื่อนไกด์ดูแบบ Fuck! Where is it? บางทีฉันอาจจะเลยมันไปหรือเปล่า I can treat your wound. โอเค เจอละ Dr. Fitch หลุมศพ Shepherd's House. What the fuck is this? I don't even know. Talk to mom about that later. เยี่ยมไปเลย อ้าว เฮียแล้ว บางจุดของเกมมีบั๊กด้วยนะครับ บั๊กเผื่อไอเทมมันจะไม่โผล่ อะไรของมึงนี้ โอเค เรามีหน้ากากด้วยกันทั้งหมด3อัน เพราะฉะนั้นเราจะทำการแก้ปริศนาหน้ากากกันก่อน ละกันนะ Window Knife Kitchen Mask Facing the door that you came through, open the door to the left above the high open. โอเค เอาหน้าเฉยชาไป อันที่สองเอาหน้าเศร้าไป จริง เอาเย่ คุณแม่ไม่หลอนเลย ปริศนา มีดเป็นของคุณพ่อ ส่วนปริศนาอันนี้เป็นของคุณแม่ ถ้างั้นเหลืออีก2อันก็จะเป็นของ alex กับจอชหรือเปล่า เป็นไปได้อยู่ โอเค แล้วยังไง ไปห้องนาฬิกาก่อน เราเหลืออะไรอีกอย่างหนึ่งวะ ห้องที่2เป็นห้อง ชั้นบน ยังเรายังได้เมดัลไม่ครบ God โอเค ในห้องหมุนนาฬิกานะครับ เราจะต้องทำการหมุนตัวเลข ให้เป็นบ่ายสองโมงหกนาที ซึ่งตรงกับ ไอ้ห้อง206นั่นแหละ No! Don't take this. No! Go back. อุ้ย มีหน้าต่างเปิด 3-4 บาน เราจะไปอันที่ร้อนที่สุด <laughs> เพื่ออะไร ทำไงดีวะ ช่วยอะไรได้ไหม อุ้ย ฮะ หมายความว่าไงวะ หมายความว่ามันหลอน มันหลอนมากๆเลยแหละ มันต้องมีเมทัลเหลืออีกอันหนึ่งดิ ใช่ปะ มันควรจะมีเมทัลเหลืออีกอันหนึ่งนะ Man, come on. Where the fuck is the medal? Medal ชิ้นสุดท้ายอยู่ไหน นะครับ Josh come on Damn it. ลงไปเปลี่ยนประตูก่อนแล้วกัน ในระหว่างที่เราเปลี่ยนประตูไปเบอร์2แล้วก็ทำการอ่านไปก่อนครับ เปลี่ยนนี้อ่ะ เปลี่ยนอีกทีนึง โอเค เดี๋ยวนะ ฮะ หมายความว่าไงวะ กูอ่านแล้วกูงง อ่ะ Heart of Darkness Metal God มือถือค้างไปแล้วนะครับ โอเค Damn it ตอนนี้กูก็ เหลือแต่ เมทัลสุดท้ายแล้วอ่ะ ให้กูทำไงวะ เมทัลมันมีที่ใส่ทั้ง3อันไม่ใช่หรอ หรือกูพลาดอันไหนไป ไม่ได้น่ากลัวเลย บรรยากาศแถวนี้เนี่ย Hello? Give me the remaining medal, please. Please. Where the fuck do you keep your medals? ตรงนี้ไม่มี โห ใครแม่งดีไซน์เลเวลนี้วะ อยากรู้จริงๆเลย เอิ่ม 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 This item cannot be used here. Yeah. Duck under. Squeeze through อีกรอบหนึ่งป่ะ Hop over ทำไมเสียงมันต้องตัดไปด้วยวะ ไม่เข้าใจ อ่ะ มันมี3อันจริงๆนะ แล้วไงวะ No. Fallen Star Heart of Darkness และ Wild Act Fallen Star Heart of Darkness อีกอันหนึ่งอยู่ไหนอะ These things are filthy. What am I supposed to do with these? แล้วกูจะไปรู้ไหมว่ามันสกปรกแล้วกูควรทำอะไร อ่ะ ปัญหาของเราตอนนี้มีอยู่ว่า เมดัลชิ้นสุดท้ายอยู่ที่ไหน กูต้องพลาดอะไรไปแน่ๆเลย หรือเกมติดบั๊ก หรือ something I don't know but ตูด ไม่ใช่ กูจะลงไปเซฟกันแล้วกันนะ God damn it หึอ๋อ นี้เปิดแล้ว โอเค มีแสงสว่างมาด้วยนะครับ ดีใจจังเลย เย้เลย ขอเซฟก่อนแล้วกัน เฮ้ย งง หายไปไหนวะ Fallen Star อ่ะ While X facing the top of staircase, look on the pipes to the right of it and duck under. Walk over to the stand off to the right behind the pipes and collect. เฮ้ย กูพลาดได้ยังไงวะ เขาบอกว่ามันอยู่ในห้องที่มันเป็นท่อนั่นแหละ แล้ว It must be somewhere around here. ไหน Facing the top of staircase, look on the pipes to the right of it and duck under the opening in the pipes. กูก็มีแต่ squeeze through ไม่เห็นมี duck under เลยวะ Top of staircase. What? อ๋อ Duck under อยู่ด้านขวา ใช่ไหม มีแต่ squeeze through ไม่เห็นมี duck under นี่ป่ะ อ๋อ เจอแล้วนั่นไง กูตาถั่วอีกแล้ว ขอบคุณมากครับ ไม่เอา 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 อ๋อสวัสดีครับ นี่ มึงอยู่ในนั้นไปแล้วกัน กูจะไม่รบกวนอะไรมึงละ ขอโทษนะครับ กูแค่มาเอาของของกูเท่านั้นเอง นะ นะ นี่นะ เอ๊ะ แล้วกูไปห้องนั้นต้องไปทางไหนนะ Squeeze through ตรงนี้ปะ ไม่ใช่ หรือใช่ ไม่ใช่ ที่นี่มันเก็บกระสุน อ๋อ รูนี้ รูนี้ โอเค มึงอยู่ในนั้นต่อไปนะครับ <laughs> บ๊ายบาย อ๋อ ที่มันแอบนอนเพราะว่า ไม่ให้เก็บของนี่เอง ได้ Come on Alex you've got to do this. Yeah. อ้าว ทำไมไฟติด3อันนี่ไง เฮ้ย จำได้ว่ามันติดครบแล้วปะ กูขาดปริศนาอะไรไป มีตุ๊กตา Hello bye bye <laughs> เกาตูดต่อไปนะมึง ติดแล้ว ห้องของจอชติด alex ติด ห้องนี้ไม่มี ห้องของพ่อก็ติดแล้ว ห้องของแม่ก็ติดแล้ว มันก็ครบ4แล้วนี่ ปิดประตู ห้องนี้เสร็จสองห้องนี้เสร็จแล้ว ห้องนี้ก็เสร็จแล้ว ก็4อันแล้วนี่ หรือไฟมึงไม่ติด ไฟพังเหรอ ขอบคุณมาก สัตว์เอ้ย โอเค ไหนๆเราก็แก้ปริศนาได้แล้ว แล้วก็ <sighs> save หน่อยแล้วกัน Like Favourite Share ถ้าชอบ แล้วก็ Subscribe เพื่อติดตามต่อนะครับ ไว้พบกันใหม่กับผม fenrirwolfen วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ